นายเดชอิศม์ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเนื้อหาระบุว่าโดยปรากฏข่าวสารเป็นที่แพร่หลายเกี่ยวกับความเคลือบแคลงสงสัยในผลการตรวจสอบการถือครองที่ดินบริเวณเขากระโดงของกรมที่ดินกรณีศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้อธิบดีกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินทำการตรวจสอบแนวเขตที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อหาแนวเขตที่ดินที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาคดีหมายเลขแดงที่ 842-876/2560 และคดีหมายเลขแดงที่ 8027/2561 และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขแดงที่ 1112/2563 ต่อมาอธิบดีกรมที่ดินเห็นชอบตามมติของคณะกรรมการสอบสวนดังกล่าวที่ไม่เพิกถอนหรือแก้ไขเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ซับซ้อนกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์และมีคำสั่งให้ยุติเรื่องดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเกิดความชัดเจนเป็นธรรมและเป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค 3 และศาลปกครองกลางที่เกี่ยวข้องอาศัยอำนาจตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 มาตรา 20 วรรค 1 และวรรค 2 ประกอบคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ 2035/2568 ลงวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 จึงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว โดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังนี้ นายเชษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยประธานกรรมการ 2. พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรรมการ 3. นายปรัชญาทับทองอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคณะกรรมการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดกรรมการ 4. นางสาวปริชาติเพชรวงศ์อัยการพิเศษฝ่ายคุ้มครองสิทธิประชาชนระหว่างประเทศสำนักงานอัยการสูงสุดกรรมการ 5. นายไกรศรีสว่างศรีผู้อำนวยการส่วนแผนที่และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษกรรมการ 6. นายไพโรจน์โพบอนอาณาบาลบังคับคดี 5 สำนักงานอาณาบาลการรถไฟแห่งประเทศไทยกรรมการและ 7. นายไทยทนรุ่งเรืองกรรมการซึ่งคณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณาเสนอความเห็นเกี่ยวกับผลการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานทั้งปวงที่เกี่ยวข้อง รับฟังพยานบุคคล ตรวจสอบเอกสาร วัสดุ หรือสถานที่ โดยเชิญบุคคลหรือผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องไปชี้แจงข้อมูลและข้อเท็จจริง ตลอดจนขอให้จัดส่งเอกสาร เพื่อประกอบการพิจารณาตามความจำเป็น รวมทั้งดำเนินการอื่นๆที่เป็นประโยชน์ในเรื่องดังกล่าว จนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ และส่งสรุปผลการตรวจสอบพร้อมเสนอความเห็นต่อผู้แต่งตั้งเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไป